สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องว่าอันออกรถไถมามีค่าใช้จ่ายหยังแหน่มีแม่ใหญ่หนึ่ง inbox มานะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีตังค์นะคะ เพิ่นอยากออกรถไถมา หาเงินนะคะ พี่น้องเพิ่นอยากออกรถไถมาหาเงินเนาะแม่ใหญ่หนึ่งกับเพิ่นเจฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิมาบอกในคลิปนี้เลยนะคะ พี่น้องหรือว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงหรือว่า ผู้อื่นเจ้าอื่นเป็นจังไดก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็สิยกตัวอย่างเคสของเราเลยนะคะ พี่น้อง เคสของเรานะคะ พี่น้อง ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสี่ร้อยไร่นะคะ หรือว่าอาจจะกว่านั้นนะคะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันดับแรกเลยก็สิมีค่าค่าน้ำมันนะคะ ค่าน้ำมันสี่ร้อยไร่นี่ก็จะประมาณห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองพันนะคะ พี่น้อง ค่าสึกหรอนี่ก็ปีแรกปีสองอาจจะไม่มีนะคะ พี่น้องเริ่มปีสามก็ ปีที่สามอาจจะมีค่าสึกหรอนะคะ พี่น้องน้อยหลายกะแล้วแต่นะคะเพราะของเราคันเราอยู่ประมาณสองหมื่นบาทนะคะ ประมาณนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีค่าเครื่องดื่มนะคะ พี่น้องค่าเครื่องดื่มงานมันก็สิมีอยู่ประมาณเดือนครึ่งนะคะค่าเครื่องดื่มก็จะอยู่ประมาณห้าพันบาทนะคะ ค่าเครื่องดื่มค่าอาหารเนาะค่าน้ำแข็ง แล้วก็ถ้าจ้างคนขับนะคะ ถ้าจ้างคนขับก็ร้อยละสิบห้าก็อยู่ที่ประมาณหกหมื่นบาทนะคะสี่ร้อยไร่ ค่างวดบัดนี้พี่น้องยกเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถเฮาเลยนะคะ พี่น้องคันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะ พี่น้องค่างวดก็อยู่ที่แสนแปดหกพันหกร้อยนะคะ พี่น้อง นี่บัดนี้เฮาก็สิรวมนะคะ พี่น้องรวม ค่าสึกหรอค่าน้ำมันค่าอะไรค่าอิหยังออกมาให้เบิ่งนะคะ ค่างวดแสนแปดหกพันนะคะ พอดีบาทนี้ ไปลบแสนแปดหกพันนะคะ มันก็จะติดลบที่สี่หมื่นเก้านะคะ ถ้าเราไม่ได้จ้างคนขับ ถ้าเฮาบ่จ้างคนขับ มันก็สิเหลืออยู่ประมาณห้าหมื่นนะคะ พี่น้องห้าหมื่นตัวนี้คือเราไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ารถเรามีงวดเฮาเราเฮาต้องเอาไปส่งงวดนะคะ ถ้าเฮาจ้างขับจ้างทำทุกอย่างตกลงว่า เราจะไม่ได้อะไรนะคะ พี่น้องถ้าเราออกเงินดาวมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ข้อมูลก็อาจสิมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เจ้าของรถบริหารนะคะ พี่น้องบริหารและก็จัดการเนาะส่วนมากบางคนบอกว่าทำไมไม่ได้แล้วออกมาทำไมหนึ่งคือออกมาใช้งานตัวเองนะคะ พี่น้องเฮาก็สิมีเอ็ดหน้าปีหน้าปังเอ็ดมันหน้าปีหน้าปังทำไรมันนะคะกะสิได้ส่งมันนะพี่น้องสิได้ส่งงวดรถนะคะ เดี๋ยวรอติดตามตอนรถหมดงวดนะคะรถหมดงวดก็จะได้เริ่มซ่อมนะคะ พี่น้องเพราะว่าสามปีนี้เริ่มซ่อมแล้วถ้าจังไดก็รอติดตามนะคะ พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้รถสามปีเรามีเราเริ่มซ่อมแล้ว ข้อมูลก็อาจสิมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ที่คนขับเจ้าของรถบริหารนะคะ พี่น้อง ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ พี่น้องออกมา คอมเมนต์คุยกันนะคะ พี่น้องว่า มีรถไถรถเกี่ยวเป็นจังใดกันแน่